มาดามน้อยสวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันในช่วงกินข้าวแล้วก็เม้ามอยครับผม <laughs> เพื่อนมีเมนูใหม่ๆแปลกๆมานำเสนอนะคะ วันนี้เพื่อนทำป่นปลาแซลมอนแล้วกะน้ำพริกปลาแซลมอนเป็นภาษาภาคกลางนะจ๊ะ น้าน้อยมีถั่วฝักยาวลวกนะคะ มีกะหล่ำลวก มีผักกาดขาว แล้วก็ผักชีลาว ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา มากินนำกันนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเอาส้อมวางนี่ก่อนเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ นี่ป่นปลาแซลมอน ลองทำเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บ กินปลาดีกว่า ผักชีลาว แซ่บๆ นัวนัวเพื่อน น้าน้อยซื้อปลาแซลมอนมาทำซุปหัวหอมให้คุณโมนี่นะจ๊ะ แต่มันเหลือส่วนหนึ่งเนาะ น้าน้อยก็เลยเอามาทำป่นปลาแซลมอนดีกว่า คั่วหอมแดงแล้วก็พริกสด คั่ว แล้วก็มาตำ ปลาแซลมอนน้าน้อยเอาไปต้มกับน้ำปลาร้านะจ๊ะ เฮาต้มปลาแซลมอนให้สุกก่อน น้ำสุกแป๊บเดียวเนาะ เราก็ต้องเอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปนะจ๊ะ พอนัวๆ แล้วเฮาก็โขลก โขลก โขลกหอมกับพริกที่เฮาคั่วไว้แล้วเลยจ้ะเนาะ แล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปโขลกนำ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ปรุงรส เอาพริก พริกจินดา เผ็ดแซ่บ ปรุงรสนี่แล้วแต่เฮาชอบนะจ๊ะเนาะ ใส่ผงนัว ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้าน้อยก็ใส่พอประมาณ เจริญอาหารเรื่องมือ แซ่บอีหลีจ้ะ เนื้อปลามันมัน หอมปลาร้านะเพื่อนเนาะ ปรุง มักเผ็ดหลายกะใส่พริกผงลงไปนำ น้าน้อยใส่พริกผงนำเด้อจ้ะเด้อ เนื้อแซลมอนมันสิมันอร่อย เอามากินดิบกินกับซูชิ เอามายำกิน ยำน้ำปลา ยำปลาร้า สารพัดจะทำ ปลาแซลมอน นี่ก็ผักลวกแซ่บแฮง เฮาก็มาดัดแปลงทำเป็นอาหารอีสาน ปกติป่นปลาอาหารอีสานเขาก็จะใช้ปลาดุกปลาช่อนอย่างพวกนี้เนาะ ปลานิล ลองใช้ปลาแซลมอนดูนะจ๊ะ ปลาแซลมอนก็จะมีความหอม เป็นเอกลักษณ์ของเขานะเพื่อนนะ เอามาทำแบบนี้ก็แซ่บๆ นะ แซ่บคัก รับรองว่าเมนูนี้บ่อ้วน สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์กิน <laughs> ย้านโซเดียมบ่ ย้านเจ้าของอ้วน หลีกเลี่ยงตำๆ ยำๆ มากินน้ำพริกกับผักสด ผักลวก กินกับผักชีลาวก็เข้ากัน เข้ากัน นัวอำลำเลยเพื่อนนะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ เมื่อวานน้าน้อยทำตำถั่วกับปลาเผาอบเกลือนะจ๊ะ กินกับข้าวเหนียวไปแล้ว กินเสร็จแล้วง่วง <laughs> อืดว่าซั่น วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นกินข้าวเจ้า กินนำกันเด้อ ไผยังบ่กินข้าวก็มากินกับน้าน้อย ของคุณมื้อนี้น้าน้อยทำอันซุปหัวหอมให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ เป็นแบบซาวครีมนะคะ เราใช้น้ำกะทิสดเคี่ยวให้เพิ่น เพราะว่ากินบ่เหมือนกันนะจ๊ะ เพิ่นบ่กินอาหารไทยคือน้าน้อย กินข้าวกันคนละรอบ <laughs> เจริญอาหารครับ ผักลวกผักนึ่งเนาะ กินกับน้ำพริกมันก็เข้ากันเนาะ กะหล่ำลวกก็หวานหวาน ลวกเสร็จก็มาน็อกน้ำเย็นเนาะ มาเพื่อน <laughs> แซ่บ แซ่บนัวหอมมันแบบว่ามันบ่คาวเนาะจ๊ะ น้าน้อยก็คิดของน้าน้อยไปเรื่อยเลย เอาปลาแซลมอนมาเฮ็ดหยังกินดีเนาะวะ เฮ็ดแบบนี้ก่อนนะ บ่ โอ้ ได้การเด้อเพื่อนเด้อ แซ่บแฮง เหลือส่ำนี้ล่ะ สิไปจวดต่อหลังกล้อง <laughs> ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ทั้งในและนอกต่างประเทศนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ไว้มื้ออื่นเฮามาพบพ้อกันใหม่นะจ๊ะ เลิฟๆ ขอบคุณหลายๆจ้า